สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบาสนะครับ ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านท่าโพนะครับ บ้านท่าโพนะครับอำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้ผมพามาดูที่นะครับ7ไร่1งาน 48 ตารางวา มี2โฉนดนะครับโฉนดหนึ่งนะครับ แปลงนี้จะ2ไร่กว่าๆนะครับ ที่ติดกันนะฮะข้างเคียงกันนี่แหละรวมๆก็จะเป็น7ไร่7ไร่1งาน 48 ตารางวานะครับ จะขายอยู่ที่ไร่ละ 650,000 บาทนะครับ แปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอทุ่งเขาหลวงแค่ 800 เมตรนะครับ ไปฝั่งนี้นะครับ เข้าบ้านเทิดไทยนะฮะใกล้โรงพยาบาลทุ่งเขาหลวงนี่ตรงนี้นะฮะนี่เห็นไหมตรงนี้นะครับ ถ้าออกไปฝั่งนี้จะเป็นบ้านท่าโพนะครับ ห่างจากเส้นถนนเสลภูมิร้อยเอ็ดก็แค่ประมาณ1 กิโลกว่าๆเองนะครับ แปลงนี้หน้ากว้างของที่ดินก็ประมาณ 60 กว่าเมตรได้นะครับนี่ต้นตาลต้นนี้นะครับ ก็ไปถึงต้นตาลเลยป้ายเหลืองๆไปนะครับ แปลงนี้ถ้าขายยกแปลงอยู่ที่4,600,000 บาทนะครับ ก็ระดับที่ดินเนี่ยกับระดับถนนเนี่ย ก็ประมาณ 50 ถึง 60 เซนติเมตรได้นะครับ ที่จะถมนะครับ ที่แต่ละแปลงนี่ถมทุกแปลงนะฮะอยู่ที่ว่าถมน้อยถมมากนะครับ ถ้าชอบก็มาต่อรองกันได้นะครับนี่ผมอยู่ที่ทุ่งเขาหลวงนะครับอำเภอทุ่งเขาหลวง เป็นอำเภอขึ้นใหม่นะครับนี่มาดูตรงนี้ อยู่ใกล้ร้านขายวัสดุนะครับ อยู่ใกล้อำเภอ อยู่ใกล้อำเภอ อยู่ใกล้โรงพยาบาลนะครับ แปลงนี้ก็หน้ากว้างก็ประมาณ 60 กว่าเมตร เป็นอำเภอที่กำลังจะเจริญอีกนะฮะ คือเราแบ่งขาย 2 ไร่ก็แบ่งขายโฉนดหนึ่ง2 ไร่โฉนดหนึ่ง5 ไร่นะฮะ แบ่งขาย5 ไร่ก็แบ่งขาย2 ไร่ก็แบ่งขายนะครับ ถ้าใครสนใจนี่ก็ฝากกดติดตามช่องซื้อขายที่ดินบาสพาลุยด้วยนะครับ กับช่อง YouTube ช่องเพจนะครับเดี๋ยวตากล้องมาตรงนี้ครับ เดินลงมานิดก่อนนะครับ แล้วก็ แพนกล้องไปฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นี่จะเห็นหน้ากว้างนะครับ จากคันนาตรงนี้นะครับ คันนาตรงนี้ปุ๊บนี่ ก็เลื่อยมา ก็มาถึงต้นตาลตรงนี้ ประมาณ60กว่าเมตรได้นะครับ หน้ากว้างนะครับ ใกล้ร้านวัสดุ ใกล้อำเภอ ใกล้โรงพยาบาลเหมาะเปิดปั้มน้ำมันนะครับ ระดับที่ก็ประมาณ ระดับที่ดินเนี่ยกับถนนก็ประมาณ50เซนติเมตรนะฮะ ที่ระดับความลึกนะครับ ที่จะถมนะครับ นี่ถนนเส้น เห็นไหม ซูมดูนะครับ ถนนเส้น เสลภูมิร้อยเอ็ดนะครับนี่ถนนเส้นเสลภูมิร้อยเอ็ดยโสนะครับ ก็ไม่ห่างกันมากนะครับ โอเค ถ้าใครสนใจก็ ให้มาดูนะครับ เบอร์โทรผม 0910151179 นะครับ เบอร์บาสนะครับ ฝากกดติดตามช่องซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับ ช่องเพจช่อง YouTube นะฮะโอเคครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย